บาดนี้ มื้อแลง นะครับ ทางครูไอ้ทางสายชน ก็จะบอกกัน กับผมเนี่ย ก็เลยว่า มื้อแลงนี้ พวกเฮาชาวศิลปินที่เคยร่วมงานกัน นะครับผู้ยากผู้ง่ายนะครับบ่ได้ว่ากันผู้มาได้ผู้มาบ่ได้ ก็บ่ได้ว่ากัน นะครับมื้อแลงสิมีการไลฟ์สด คอนเสิร์ตปิดวงเพชรบึงกุย นะครับ หาพี่น้องอยากร่วมบุญร่วมทานนำเล่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ หาพี่น้องอยากมา ร่วมบุญสืบทางก็ ฟองทางเล่า ก็สุดท้าย นะครับก็ เมื่อแลงนี้ก็สามารถร่วมสมทบ บุญนำ ได้นะครับ ก็สิมี อาจารย์แม็กกี้แล้วก็ครูไอแล้วก็สายส้นแล้วก็ผม แล้วก็พระเอกโต ยายพวง ผู้ไอ้เนี่ยนะครับที่ว่างที่มาแรงที่มาร่วมกัน ฟังสวดอภิธรรมแล้วที่บ้านปุ๊กลุก แล้วบัดนี้ก็สิมีการ ลาเรียนจักหน่อย นะครับ เพราะว่า บ่แม่นว่ามางั้นเอ่ยตายอันนั้นอันนี้ที่พี่น้องคือ เฮ็ดขึ้นมากับเพื่อว่า ถ้าพี่น้องอยากร่วมบุญนำเรา อยากร่วมบุญ เงินทุกบาททุกสตางค์พี่น้องร่วมบุญมา ทางหมู่น้องหมู่นุ่งทางหมู่ผมนี่บ่ ได้เอานะครับก็สิเอามอบให้แม่เราหมดทุกบาททุกสตางค์ นะครับ เป็นคอนเสิร์ตปิดวงเพชรบึงกุย นะครับ